สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเจอกันในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือ การดูแลรักษาอวัยวะ อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน การทำกิจกรรมในแต่ละวันของเราต้องอาศัยอวัยวะต่างๆ ดังนั้นเราต้องดูแลรักษาอวัยวะทุกส่วนให้ปลอดภัยและถูกวิธี ซึ่งทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อวัยวะแรกเลยนะคะ คือตา ซึ่งเราต้องดูแลรักษายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ ล้างหน้าก่อนนอนเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าตา ดูโทรทัศน์หรือแท็บเล็ตในระยะที่เหมาะสม ไม่ใช้มือสกปรกขยี้ตา เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกเข้าตาเราได้ อวัยวะต่อมานะคะ คือหู ซึ่งเราต้องดูแลรักษายังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ ไม่ตะโกนใส่หูของเพื่อน ใช้ผ้าหรือสำลีเช็ดที่ใบหูเบาๆหลังอาบน้ำ สุดท้ายนะคะ ไม่ใช้สิ่งของหรือของแข็งแคะหู ต่อมานะคะ จมูก ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ ไม่อยู่ในบริเวณที่มีควันหรือฝุ่นละอองมากๆ ไม่ใช้สิ่งของหรือของแข็งแคะจมูก ต่อมานะคะนักเรียนจะเป็นการดูแลรักษาปาก ข้อแรกเลยนะคะ แปรงฟันทุกวันวันละสองครั้ง ไม่ใช้ฟันกัดของแข็งๆหรือฉีกถุงขนม หลังกินอาหารควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด ต่อมานะคะ จะเป็นการดูแลรักษาแขนและมือ อย่างแรกเลยนะคะ คือล้างมือและเล็บให้สะอาด ตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ เด็กๆนะคะ ควรให้ผู้ปกครองตัดให้ ไม่กัดเล็บมือ สุดท้ายนะคะ ระมัดระวังไม่ให้มือได้รับบาดเจ็บ และสุดท้ายนะคะ คือการดูแลรักษาขาและเท้า ข้อแรกนะคะ ล้างเท้าให้สะอาดและเช็ดเท้าให้แห้งอยู่เสมอ ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เด็กๆควรจะให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือสวมใส่รองเท้าก่อนเดินออกนอกบ้าน จบแล้วนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเจ็ด และหน้าที่ สี่สิบสอง ตั้งใจทำกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหน ให้เปิดหนังสือทบทวนในหน้าที่ สามสิบห้า ถึงหน้าที่ สี่สิบ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ สู้ๆนะคะเด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า อยากฟันแข็งแรง เธอต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันที จงอย่าละเลยแปรงให้ดีๆ สักสองนาที ทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไร ก็ให้แปรงฟัน แปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวัน แล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรง อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะทุกคน